สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับไรอัลร่ำไห้กลางไมค์หมดหนี้พูดถึงพ่อผู้ซ่อนเสื้อวินเวลาไปส่งที่โรงเรียนทุกครั้งแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้เข้าแข่งขันแล้วนะครับแต่แฟนๆของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ก็ยังคงได้ชมการแสดงของเขาในฐานะนักร้องรวยโชคและฟังเรื่องราวของเขาอย่างต่อเนื่องครับโดยล่าสุดเขาได้เปิดใจเรื่องราวของความเศร้าในวัยเด็กที่ทำให้หลายคนประทับใจในตัวของเขาครับโดยทางรายการได้เผยไรอัลเสียน้ำตาพร้อมกับข้อความว่าทุกครั้งที่พ่อไปส่งผมที่โรงเรียนพ่อจะเก็บเสื้อวินไว้ใต้เบาะเพราะพ่อกลัวผมอายเพื่อนแต่ผมไม่เคยอายเลยที่มีพ่อขับวินเพราะอาชีพนี้ทำให้มีไรอัลในวันนี้แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายการที่ออกอากาศเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 14 กรกฎาคมแต่ก็มีแฟนๆที่เห็นโพสต์หลายๆคนเข้ามาส่งกำลังใจและชื่นชมตัวของไรอัลกันจำนวนมากครับโดยปัจจุบันไรอัลกาจบัณฑิตนั้นนะครับได้รับหน้าที่เป็นนักร้องรวยโชคประจำรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคพร้อมทั้งการเป็นศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลต่อเนื่องและล่าสุดมากับเพลงหยุดเสียใจไว้ที่ฉันลูกทุ่งเลขท้ายและเพลงติดรอวิชาหัวใจครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ